สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่สตูลนะครับ ศรีเวียงโฮมสเตย์นะครับ มากันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ 2-3 คันรถนะครับ นี่ก็มาด้วยกันนะครับเลยครับ ฮะ อ้าวเร็วเร็วเลย อะไร ก็มาเว้ยเอาเร็วนะ โอเคนะครับนี่ผมจะพาไปดูห้องนะครับ ห้องเป็นห้องรวมนะผู้ชายนอนนี่หมดเลยนะครับ แยกกับผู้หญิงนะครับ เข้าได้เฉพาะของผู้ชายนะ <laughs> ไปสกิเวรุ่งไปสกิเวรุ่ง เออ โอ้โหรอกันนะสิ Suka sikit, suka sikit. Suka sikit. <laughs> Aduh, ada.
ที่นอนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีผ้าห่มให้คนละใบให้คนละผืนครับ แล้วก็หมอนกันคนละใบนะครับ
Nyipes maco. Kok gi? Ah, mau jadi rosak ke tak?
จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ก็ห้องน้ำก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยกำลังมีเด็กอาบน้ำละหมาดอยู่นะครับ
Ada, ni Pak Erung, Pak Erung. Pak Erung, Pak Erung mu tujuh eh. Mu tujuh mana dalam eh. Oh. Kena sikit tak ni ramah. Lagi. <laughs> Ada. Lagi bahagia dah.
นี่คือบรรยากาศรอบๆของศรีเวียงโฮมสเตย์นะครับ มีที่ให้เราถ่ายรูปสวยๆหลายที่เลยนะครับ หลายจุดนะครับ สามารถมาเช็คอินนะครับได้เลยนะครับ ที่เห็นข้างหน้านี่ก็จะมาด้วยกันกับผมทั้งหมดเลยนะครับ รถบัส2คันนั้นก็เป็นรถที่พวกผมใช้อาศัย เดินทางมานะครับ แล้วก็จะมีรถตู้อีก1คันนะครับที่เห็นอยู่นะครับผมโอ้บรรยากาศเนี่ย น่าอยู่มากนะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับผม ถึงเวลาไปล่องแก่งกันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือกำลังหาชูชีพใส่นะครับ แล้วก็กำลังเตรียมตัวนะครับ ที่จะออกไปล่องแก่งนะครับ มีเด็กๆด้วยนะครับ ที่จะไปล่องแก่งครับ ซึ่งเด็กๆก็ไม่ต้องห่วงความปลอดภัยนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้นะครับ นี่ก็คือรถที่จะพาเราไปที่จุดล่องแก่งนะครับ
Ada ni pocok mula-mula dah. Ada. <laughs> Ah, pocok mula-mula dah.
มันก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับ เพราะว่ามันกันหลายคนนะครับด้วยนะครับ ทุกคนก็ต้องใส่ชูชีพนะครับ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะครับ <laughs> ขึ้นรถแล้วนะครับ มันก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามากันหลายคนนะครับ ก็นี่รถนี้ก็จะพาไปที่จุดล่องแก่งนะครับผม ถึงจุดล่องแก่งแล้วนะครับ ทุกคนก็ขึ้นรถมาไม่น่าจะถึง 10 นาทีนะครับ แป๊บเดียวนะครับก็ถึงแล้วนะครับ จุดล่องแก่งนะครับ ก็เนี่ยแหละ ก็คนที่มาก่อนก็ลงไปอยู่ในน้ำแล้วนะครับ เอาเรือลงไปแล้วนะครับ แล้วก็คนที่เพิ่งมาถึงก็ต้องรอคิวเอาเรือลงไปนะครับ <laughs> ลงเรือแล้วนะครับ ทุกคนก็ตื่นเต้นมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะพายไปได้ไหมนะครับ เพราะว่าไม่เคยพายเรือเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่พายไม่เป็นนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่พายให้แบบนี้นะครับ จะพายเองก็ได้นะครับ แต่ไม่เป็นก็ให้เจ้าหน้าที่พายไปเลยก็ได้นะครับ
Oh, merah ha. Ni.
ดูนะครับ มากันหลายคนนะครับ ลงเรือไปพร้อมๆกันนะครับ แบบนี้มันก็มันครับ มันไปอีกแบบนะครับ มากันเยอะมากนะครับ ดูนะครับ ก็ไม่เหงาด้วยนะครับผม
Ah, Wadia. Bye bye bye.
ดูนะครับ มันจะมีจุดที่น้ำไหลเร็วนะครับ แล้วก็ มีจุดที่น้ำไหลช้านะครับ แล้วก็บางคนก็เรือจะล่มแบบนี้นะครับ ก็ต้องระวังนะครับ กลัวชนนะครับ <laughs> ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ ทุกคน ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หนาวมากนะครับ เพราะว่าปกติอยู่ในน้ำนี่ก็จะหนาวอยู่แล้วนะครับ โดนฝนเนี่ยยิ่งหนาวเข้าไปอีกนะครับ ถ้าจะเป็นช่วงอันตรายก็จะมีเจ้าหน้าที่รอ ผลัก เรือเราไปแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ชนหินหรือว่าล้มแบบนี้นะครับ จะคอย ยกเวลามีเรือที่ล้มนะครับผม จะคว่ำหรือล้มวะ
Be. Hei, belakang, belakang. Oh, jerit. Jerit yo. Gena so.
Tidur dah tu.
Hei, be, be, pergi kat mana be?
Dia, wadia. Mana? Adakah ayo ya teh?
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ฝนตกหนักมากนะครับ หนักมากจริง ๆนะครับ คือผมเนี่ยหนาวจนตัวสั่นเลยนะครับคือแบบหนาวมากนะครับ <laughs> โอ้โห แล้วก็แบบถ้าน้ำก็ไหลเร็วกว่าเดิมนะครับ แต่ก็มันดีนะ ครับ
Wadia nu.
ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับผม
Bagi mek wadia. Okey, nanti sini. Balik.
ด้วยนะครับ บางคนเรือคว่ำนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรือลำอื่นมาชนนะครับ <laughs> นี่นะครับ <laughs> เกือบไปแล้วนะครับคนนี้นะครับ ก็ดูนะครับฝนนะครับคลื่นตกหนักมากนะครับ ถ้าแบบ คือ ตกเข้าตาบางทีเราพายเรือไปเนี่ยมันจะตกมันฝนน้ำฝนอ่ะเข้าตานะครับทำให้แสบตาเลยนะครับ <laughs> ดูนะครับ บางคนเนี่ยพายช้านะครับ ก็จะโดนเรือลำอื่นมาชนแบบนี้นะครับ <laughs>